สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบเย็นประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เรายังคงต้องจับตาสถานการณ์ฝนตกหนักทางภาคใต้ตอนล่างเป็นพิเศษค่ะ เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังมีกำลังค่อนข้างแรง ทำให้บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นี้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะบริเวณที่ลาดเชิงเขาและพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะ สถานการณ์ทางทะเลในวันนี้ค่อนข้างอันตรายค่ะ โดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่าง คลื่นมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีความสูงถึง สองถึงสาม เมตร และหากมีฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจสูงกว่า สาม เมตรเลยทีเดียว จึงขอเตือนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ที่สำคัญคือเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวันคือวันนี้ค่ะ นอกจากนี้ประชาชนบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ต้องระวังคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย สำหรับประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอย่างต่อเนื่องค่ะ เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนยังคงปกคลุมอยู่ อุณหภูมิต่ำสุดในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส โดยเฉพาะบริเวณยอดดอยและยอดภู อากาศจะหนาวจัด จนอาจมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น และเนื่องจากอากาศค่อนข้างแห้ง จึงขอให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยค่ะ ส่วนในภาคกลางและภาคตะวันออกยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดโดยรวมอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ต้องกังวลนะคะ เนื่องจากช่วงนี้มีลมพัดปกคลุม และมีการระบายอากาศที่ดี ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองอยู่ในเกณฑ์ดีมากค่ะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่แบบใกล้ตัวเราทุกคนเลยนะคะ แต่เบื้องหลังเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าทึ่งมาก นั่นก็คือเรื่องพยากรณ์อากาศค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยมาจากประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเลยนะคะ ฉบับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภารกิจของเราก็คือการเข้าไปดูเบื้องหลังตัวเลขสัญลักษณ์พวกนั้น ว่าทำไมประเทศไทยในวันเดียวกันแท้ๆ ถึงมีอากาศที่แบบต่างกันสุดขั้วได้ขนาดนี้
ครับ คือภาพที่ข้อมูลฉบับนี้วาดให้เราเห็นเนี่ย มันชัดเจนมากจริง ๆ มันคือภาพของประเทศไทยที่มีสองขั้วอากาศที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ในขณะที่ตอนบนของประเทศเนี่ยกำลังเจออากาศเย็นถึงหนาว ท้องฟ้าโปร่งๆ แต่ภาคใต้กำกำลังเผชิญกับฝนตกหนัก คลื่นลมแรง สิ่งที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็คือเอ่อ กลไกเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้มันคืออะไร และก็ความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำเตือนแต่ละข้อครับ
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกที่หนูว่ามันน่าสนใจมากก็คือ ในวันเดียวกันเนี่ยนะ ยอดดอยทางภาคเหนือ อุณหภูมิต่ำสุดอาจจะลงไปแตะ สอง องศาเซลเซียส แต่ภาคใต้ตอนล่าง กลับมีคำเตือนเรื่องน้ำท่วมฉับพลัน โห มันเกิดขึ้นพร้อมกันได้ยังไงคะเนี่ย
ถ้าเรามองภาพรวมนะครับ มันเกิดจากผู้เล่นหลัก สอง ตัวเลย ที่กำลังแสดงอิทธิพลต่อประเทศไทยพร้อม ๆ กัน แต่ว่ามาจากคนละทิศทาง แล้วก็มีคุณสมบัติตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ ตัวแรกที่ส่งผลต่อประเทศไทยตอนบน ก็คือสิ่งที่ในประกาศเขาเรียกว่า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน
มวลอากาศเย็นจากจีน คำนี้เราได้ยินกันบ่อยมากเลยนะคะ ช่วงหน้าหนาว มันก็คือลมหนาวที่เราพูดถึงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่ถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นนะ ลองนึกว่ามันเป็นเหมือนเอ่อโดมขนาดมหึมาของอากาศที่เย็นแล้วก็แห้ง
โดมเหรอคะ
ครับ อากาศเย็นเนี่ย โมเลกุลมันจะอยู่ชิดกันกว่า มันก็จะมีความหนาแน่นสูง แล้วก็หนักกว่าอากาศร้อนชื้นที่อยู่รอบๆ มันก็เลยจมตัวลงแล้วก็แผ่ขยายออกมากดทับพื้นที่ข้างล่าง เหมือนเราเอาผ้าห่มผืนยักษ์มาคลุมไว้เลยครับ
อ๋อ
พอโดมอากาศเย็นแล้วก็แห้งอันนี้ แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง มันก็จะไปดันอากาศร้อนชื้นเดิมๆให้ลอยขึ้น แล้วก็สลายไป ท้องฟ้าก็เลยโปร่ง อากาศแห้ง และอุณหภูมิก็ลดลงเร็วมากครับ
โอเค ชัดเจนเลยค่ะ เป็นภาพที่เข้าใจง่ายมากเลย นั่นคือฝั่งของอากาศหนาว แล้วฝั่งภาคใต้ที่กำลังเจอฝนหนักล่ะคะ ผู้เล่นอีกตัวคืออะไร
ผู้เล่นอีกตัวมาจากทางทะเลครับ ในประกาศระบุว่าเกิดจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนล่างและภาคใต้ตอนล่าง มีกำลังค่อนข้างแรง
มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งคำสำคัญในประโยคนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นคำว่ากำลังค่อนข้างแรงหรือเปล่าคะ ทำไมมันถึงแรงเป็นพิเศษช่วงนี้ มันมีปัจจัยอะไรมาเกี่ยวข้องไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือปกติแล้วมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย มันคือลมประจำฤดูหนาวอยู่แล้ว หน้าที่ของมันคือการพัดเอาความชื้นจากทะเลเข้ามา แต่ความแรงของมันอาจจะต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลา ปัจจัยที่ส่งผลก็อาจจะมีหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น อุณหภูมิผิวน้ำทะเลในอ่าวไทย หรือทะเลจีนใต้ถ้ามันอุ่นกว่าปกติ มันก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำได้มากขึ้น
อืม
เปรียบไปก็เหมือนการเติมเชื้อเพลิงให้มรสุมเลยครับทำให้มันอุ้มความชื้นได้มหาศาล พอเจ้าลมที่ชุ่มฉ่ำแบบนี้ พัดมาเจอกับแผ่นดินภาคใต้ ก็ถูกบังคับให้ยกตัวสูงขึ้น กลั่นตัวเป็นเมฆฝนขนาดใหญ่ แล้วก็เทลงมาเป็นฝนตกหนักอย่างที่เราเห็นในพยากรณ์ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือข้างบนมีอากาศแห้งและหนักจากแผ่นดินใหญ่กดลงมา ส่วนข้างล่างก็มีลมชื้นที่ได้พลังงานจากทะเลอุ่นพัดเข้าใส่ ซึ่งการปะทะกันของสองอิทธิพลนี้ก็นำไปสู่คำเตือนที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เรามาเจาะลึกที่คำเตือนของภาคใต้กันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะดูมีความเร่งด่วนแล้วก็ส่งผลกระทบโดยตรงกับชีวิตผู้คนเลย
ครับ ในประกาศเนี่ยเขาไม่ได้แค่เตือนกว้างๆนะครับ แต่ระบุเป้าหมายชัดเจนมาก คือนครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ว่าให้ระวังฝนตกหนัก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก
การระบุชื่อจังหวัดแบบนี้ทำให้หนูสงสัยเลยค่ะว่าทำไมต้องเป็น สาม จังหวัดนี้ มันเป็นแค่ความบังเอิญ หรือว่ามีปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่ทำให้พื้นที่ตรงนี้เป็นจุดรับน้ำโดยเฉพาะคะ
ไม่ใช่ความบังเอิญครับ แต่มันคือภูมิศาสตร์ล้วนๆเลย หากเราดูแผนที่นะ จะเห็นว่าแนวชายฝั่งของนครศรีธรรมราช พัทลุง แล้วก็สงขลาเนี่ย เป็นเหมือนด้านที่เปิดรับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดข้ามอ่าวไทยมาแบบเต็ม
อ๋อ คือเป็นด่านหน้าเลย
ๆ ใช่ครับ ประกอบกับลักษณะภูมิประเทศด้านในที่เป็นเทือกเขาและที่ลาดเชิงเขา พอเมฆฝนที่อุ้มน้ำมาเต็มที่ เคลื่อนตัวจากทะเลขึ้นบก แล้วเจอกับแนวเขาก็จะถูกบังคับให้ปล่อยน้ำทั้งหมดลงมาในบริเวณนั้นพอดี เลยทำให้พื้นที่เหล่านี้มีความเสี่ยงสูงกว่าจังหวัดอื่น ๆ ที่อยู่เหนือขึ้นไปหรือว่าอยู่ฝั่งอันดามันครับ
โอ้โห พอเข้าใจแบบนี้แล้วคำเตือนมันดูมีความหมายลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วในทะเลเองก็มีคำเตือนที่ละเอียดมากเหมือนกัน
ใช่ครับ และรายละเอียดตรงนี้น่าสนใจมาก ข้อมูลแยกความรุนแรงของคลื่นอย่างชัดเจนเลย อย่างในอ่าวไทยตอนล่าง ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป เขาบอกว่าคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร และจะสูงกว่า สาม เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
สาม เมตร
ครับ ตัวเลข สาม เมตร อาจจะฟังดูไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเราอยู่บนเรือเนี่ย มันคือคลื่นที่สูงเท่ากับตึกชั้นเดียวนะครับ มันสามารถซ่อนแนวขอบฟ้าได้มิดเลยทีเดียว
แค่นึกภาพตามก็น่ากลัวแล้วค่ะ แล้วที่บอกว่าสูงกว่า สาม เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคะ คือลมจากตัวพายุฝนเองมันมาเสริมกำลังคลื่นอีกทีเหรอคะ
ต้องเลยครับ คิดภาพตามง่ายๆนะครับ คือนอกจากลมมรสุมที่พัดแรงสม่ำเสมอเป็นทุนเดิมแล้วเนี่ย ในบริเวณที่มีกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองหรือ thunderstorm มันจะมีลมกระโชกแรงที่พัดลงมาจากฐานเมฆ ซึ่งเป็นลมที่เกิดขึ้นเฉพาะจุดและรุนแรงมาก ลมกระโชกนี้จะไปปั่นป่วนผิวทะเลเพิ่มขึ้นอีกทำให้เกิดคลื่นที่สูง และก็คาดเดาทิศทางได้ยากกว่าปกติ นี่คือเหตุผลที่อันตรายมันเพิ่มขึ้นทวีคูณ ในบริเวณที่มีฝนตกครับ
ซึ่งก็นำไปสู่คำแนะนำที่ชัดเจนที่สุดคือ เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวัน ว่าแต่พอเขาบอกว่าเรือเล็ก นี่มันมีนิยามที่ชัดเจนไหมคะว่า ขนาดไหนถึงเรียกว่าเล็ก เรากำลังพูดถึงเรือประมงพื้นบ้าน หรือว่ารวมไปถึงเรือสปีดโบ๊ทนำเที่ยวด้วย
โดยทั่วไปในทางปฏิบัตินะครับ เรือเล็กมักจะหมายถึงเรือที่มีขนาดความยาวน้อยกว่า สิบถึงสิบสอง เมตร หรือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ฟุต ซึ่งก็ครอบคลุมเรือประมงชายฝั่ง เรือหางยาว เรือสปีดโบ๊ทนำเที่ยวขนาดเล็กส่วนใหญ่เลยครับ เรือพวกนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อคลื่นลมที่รุนแรงระดับนี้ได้ การงดออกจากฝั่งจึงเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดเพื่อความปลอดภัยครับ เห็นภาพแบบนี้แล้ว แผนของผมที่จะไปลองพาย paddle boat ที่สงขลาช่วงสุดสัปดาห์นี้ คงต้องพับไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดเลยครับ
น่าจะเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมากเลยค่ะ แล้วมียังมีอีกคำเตือนที่น่าสนใจคือ เตือนคนที่อยู่บนฝั่งโดยตรงเลยว่า ระวังคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง อันนี้มันคือปรากฏการณ์อะไรคะ
มันคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า storm surge หรือคลื่นซัดฝั่งครับ เกิดจากลมที่พัดแรงต่อเนื่องเป็นเวลานาน มันจะค่อยๆ ดันมวลน้ำผิวด้านบน ให้ไหลไปกองรวมกันที่ชายฝั่งทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นกว่าปกติ แล้วก็ซัดลึกเข้ามาบนแผ่นดินได้ แม้ตรงนั้นฝนอาจจะไม่ได้ตกหนักก็ตาม ถือเป็นคำเตือนที่ละเอียดและครอบคลุมทุกมิติความเสี่ยงจริง ๆ ครับ
ชัดเจนมากสำหรับภาคใต้ค่ะ ทีนี้เราลองเปลี่ยนบรรยากาศขึ้นไปดูคำเตือนของประเทศไทยตอนบนกันบ้าง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องดีนะคะ อากาศหนาวสบาย แต่ก็มีอันตรายแฝงอยู่เหมือนกัน อย่างแรกเลยคือ อันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากอากาศแห้ง
ประเด็นนี้สำคัญมาก แล้วคนมักจะมองข้ามครับ มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมา มันไม่ได้นำแค่ความเย็นมาอย่างเดียวนะครับ แต่มันนำความแห้งมาด้วย ความชื้นสัมผัสในอากาศจะลดลงฮวบฮาบเลยทำให้ทุกอย่างระเหยน้ำออกไปหมด ไม่ว่าจะเป็นใบไม้ กิ่งไม้แห้ง หรือแม้กระทั่งผิวของเรา สภาพแวดล้อมทั้งหมดจะกลายเป็นเหมือนกองเชื้อเพลิง ที่รอแค่ประกายไฟเล็ก ๆ เท่านั้นเองครับ
อืม
และเมื่อเกิดไฟแล้วก็จะลุกลามได้เร็วมาก เพราะมีลมหนาวพัดโหมกระพืออยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการรับมือกับอากาศหนาวจึงไม่ใช่แค่การใส่เสื้อผ้าหนาๆ แต่ต้องรวมถึงการระมัดระวังเรื่องฟืนไฟด้วย ซึ่งก็นำมาสู่คำเตือนอีกข้อคือเรื่องสุขภาพ ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น อันนี้ดูเหมือนจะพื้นฐานแต่ก็สำคัญเสมอเลยนะครับ ใช่ครับ เพราะร่างกายเราต้องปรับตัวอย่างหนักเพื่อรักษาอุณหภูมิแกนกลางให้คงที่ เมื่ออุณหภูมิภายนอกลดลงเร็ว ร่างกายจะสูญเสียความร้อนเร็วขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงอย่างเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหรือหัวใจ การเปลี่ยนแปลงนี้อาจเป็นภาระหนักต่อร่างกาย แล้วก็กระตุ้นให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้ง่ายครับ
พอเจาะลึกแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ งั้นเราลองมาเดินทางผ่านตัวเลขแล้วก็รายละเอียดของแต่ละภาคกันดีกว่า เพื่อให้เห็นว่าอิทธิพลของมวลอากาศเย็นมันส่งผลลดหลั่นกันไปยังไงบ้าง เริ่มจากจุดที่หนาวที่สุดเลย ภาคเหนือค่ะ ในประกาศไฮไลท์ว่า ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดแค่ สองถึงสิบสอง องศาเซลเซียส
ครับ เลข สอง องศานี่คืออุณหภูมิที่ใกล้จุดเยือกแข็งแล้ว การเกิดน้ำค้างแข็ง หรือที่คนท้องถิ่นเรียกว่าเหมยขาบ ก็คือไอน้ำในอากาศที่อยู่ใกล้ๆพื้นดิน พอเจอกับความเย็นจัดก็จะแข็งตัวกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งเกาะตามใบไม้ใบหญ้า ซึ่งเป็นภาพที่สวยงาม แต่ก็เป็นสัญญาณของความหนาวเย็นที่รุนแรงครับ
แล้วน้ำค้างแข็งแบบนี้มันส่งผลกระทบต่อพืชผลทางการเกษตรบ้างไหมคะ
ส่งผลโดยตรงเลยครับ โดยเฉพาะกับพืชที่ไม่ได้ทนทานต่อความเย็นจัด น้ำแข็งที่เกาะบนใบพืช สามารถทำลายเซลล์ของใบทำให้เกิดอาการใบไหม้ได้ และถ้าอุณหภูมิต่ำนานพอก็อาจทำให้พืชชะงักการเจริญเติบโตหรือเสียหายได้เลย เกษตรกรในพื้นที่สูงจึงต้องมีการเตรียมการป้องกันเป็นพิเศษในช่วงที่มีคำเตือนแบบนี้ครับ
ขยับมาที่ภาคอีสาน ยอดภูก็หนาวไม่แพ้กันเลย อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส จากนั้นพอเราวาร์ปเข้ามาที่กรุงเทพและปริมณฑล อุณหภูมิก็จะอุ่นขึ้นมาหน่อย ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส เป็นอากาศเย็นสบายๆ การไล่ดูตัวเลขแบบนี้มันเหมือนเห็นการเดินทางของมวลอากาศเย็นเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการแสดงให้เห็นถึง gradients หรือการลดหลั่นของความรุนแรงได้อย่างชัดเจนที่สุด ภาคเหนือที่อยู่ใกล้กับต้นกำเนิดของมวลอากาศเย็นในจีนมากที่สุด ก็จะได้รับผลกระทบเต็มๆ เหมือนอยู่ใจกลางของผ้าห่ม
อืม
พอเคลื่อนตัวลงมาถึงภาคกลางและถึงเทพ ซึ่งอยู่บริเวณชายขอบของมวลอากาศเย็น อิทธิพลของมันก็จะอ่อนกำลังลงไปมาก เหลือเพียงความเย็นสบายๆในตอนเช้าเท่านั้นเองครับ
แล้วจุดตัดที่น่าสนใจก็คือภาคใต้ ที่ในภาคเดียวกันมีทั้งอากาศเย็นและฝนตกหนัก ตอนบนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกบอกว่า อากาศเย็นในตอนเช้า แต่พอเป็นตอนล่างของภาค กลับกลายเป็นมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
นี่คือแนวปะทะที่ชัดเจนที่สุดครับ ถ้าเราลากเส้นบนแผนที่ บริเวณตอนบนของภาคใต้อย่างชุมพรหรือประจวบคีรีขันธ์ คือพรมแดนสุดท้ายที่อิทธิพลของอากาศเย็นจากทางเหนือแผ่ไปถึง แต่พอข้ามพรมแดนนั้นลงไป ก็จะเข้าสู่เขตอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจากอ่าวไทยอย่างเต็มตัว สภาพอากาศจึงเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ในภาคเดียวกัน
แล้วถ้าเราข้ามเทือกเขาไปฝั่งตะวันตกล่ะคะ ในประกาศบอกว่ามีฝนแค่ร้อยละสามสิบของพื้นที่ ดูเหมือนจะเบากว่าฝั่งตะวันออกพอสมควร
ใช่ครับ และเทือกเขาตะนาวศรีที่ทอดตัวยาวลงมา คือพระเอกของเรื่องนี้เลยครับ ลองนึกภาพเทือกเขาเป็นเหมือนกำแพงยักษ์ เมื่อลมมรสุมที่ชุ่มฉ่ำพัดจากอ่าวไทยเข้ามา มันจะปะทะกับกำแพงนี้ แล้วก็ถูกบังคับให้ลอยสูงขึ้น
อ๋อ
ความชื้นส่วนใหญ่จึงถูกบีบออกมากลายเป็นฝนตกหนักทางฝั่งตะวันออก หรือฝั่งอ่าวไทย ส่วนอากาศที่ข้ามกำแพงไปได้ก็จะแห้งลงมาก ทำให้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันได้รับฝนน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า rain shadow หรือพื้นที่อับฝนครับ
โอ้โห พอไล่เรียงแบบนี้แล้ว ภูมิศาสตร์ของประเทศเรามันมีบทบาทในการสร้างสรรค์สภาพอากาศที่แตกต่างกันอย่างน่าทึ่งจริงๆ แต่ท่ามกลางคำเตือนต่างๆ เหมือนจะมีข่าวดีซ่อนอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นผลพลอยได้ที่ดีมาก ในประกาศระบุไว้ชัดเจนเลยว่า บริเวณประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ดี เหตุผลก็คือมีลมพัดปกคลุมและมีการระบายอากาศดี
อ๋อ
ซึ่งลมที่ว่านี้ก็คือลมหนาวจากมวลอากาศเย็นนั่นเองครับ มันทำหน้าที่เหมือนไม้กวาดขนาดยักษ์ที่ช่วยพัดพาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และมลพิษที่เคยสะสมตัวอยู่ออกไป ทำให้เราได้อากาศที่สะอาดและสดชื่นในช่วงนี้
การพยากรณ์ที่ละเอียดขนาดนี้ ทั้งเรื่องคลื่น เรื่องฝุ่น การระบุพื้นที่เสี่ยงภัย มันทำให้หนูสงสัยขึ้นมาเลยค่ะว่า เขารู้ได้อย่างไร เทคโนโลยีเบื้องหลังมันทำงานยังไง ถึงสามารถคาดการณ์ได้แม่นยำขนาดนี้คะ มันเป็นแค่การดูดาวเทียมอย่างเดียวหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่ดาวเทียมอย่างเดียวแน่นอนครับ แต่มันคือการผสมผสานข้อมูลจากหลายแหล่งมากๆ ลองนึกภาพว่ามันเป็นเหมือนการต่อจิ๊กซอว์นะครับ ชิ้นแรกคือดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา ที่ให้ภาพรวมกว้างๆของกลุ่มเมฆและทิศทางการเคลื่อนตัว ชิ้นที่ สอง คือเรดาร์ตรวจอากาศที่ติดตั้งอยู่ตามพื้นดิน ซึ่งสามารถตรวจจับกลุ่มฝน และประเมินความหนักของฝนในพื้นที่แบบเรียลไทม์ได้ ชิ้นที่ สาม คือสถานีตรวจอากาศภาคพื้นดิน และการปล่อยบอลลูนตรวจอากาศ ที่จะวัดค่าต่างๆ ในบรรยากาศจริง ๆ เช่น อุณหภูมิ ความชื้น ความกดอากาศ แล้วก็ทิศทางลมในระดับความสูงต่างๆ ครับ
ข้อมูลจาก สาม แหล่งนี้ก็ดูเยอะมากแล้วนะคะ
ยังไม่หมดครับ ชิ้นที่สำคัญที่สุดคือแบบจำลองสภาพอากาศเชิงตัวเลข หรือที่เราเรียกกันว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ครับ นักอุตุนิยมวิทยาจะป้อนข้อมูลทั้งหมดที่ได้จาก สาม แหล่งแรกลงไปในคอมพิวเตอร์ แล้วใช้สมการคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ที่ซับซ้อน เพื่อจำลองการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศในอนาคต
อืม
ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคือแผนที่พยากรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ ฝน หรือแม้กระทั่งความสูงของคลื่น ซึ่งเกิดจากการคำนวณปฏิสัมพันธ์ระหว่างลมกับผิวน้ำทะเลครับ สุดท้าย นักพยากรณ์อากาศที่มีประสบการณ์ก็จะนำผลลัพธ์จากคอมพิวเตอร์มาวิเคราะห์ร่วมกับความรู้ทางภูมิศาสตร์ และความเข้าใจในสภาพอากาศท้องถิ่น เพื่อกลั่นกรองออกมาเป็นคำพยากรณ์และคำเตือนที่เราได้อ่านกันครับ
เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและน่าทึ่งมากเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การเดาแต่คือวิทยาศาสตร์ข้อมูลขนาดใหญ่เลยทีเดียว พอเราเจาะลึกประกาศฉบับนี้แล้ว ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราในภาพรวมคะ
มันบอกเราว่าประเทศไทยณวันนี้ คือเวทีของการแสดงพลังของธรรมชาติสองรูปแบบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ตัวหนึ่งมาจากทางเหนือ เป็นอากาศเย็นและแห้งจากแผ่นดิน อีกตัวมาจากทะเล เป็นมรสุมที่เต็มไปด้วยพลังงานและความชื้น สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่การมีอยู่ของสองระบบนี้นะครับ แต่คือ keyword ที่ว่ากำลังค่อนข้างแรง ความแรงนี่เองที่เป็นตัวกำหนดความรุนแรงของผลกระทบ และทำให้การสื่อสารคำเตือนที่ชัดเจน และเฉพาะเจาะจงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เพื่อให้ผู้คนในแต่ละพื้นที่สามารถเตรียมรับมือกับสภาพอากาศในรูปแบบของตัวเองได้อย่างถูกต้อง
ซึ่งก็คือการรับมือกับน้ำท่วม และคลื่นลมแรงในภาคใต้ และการรับมือกับอัคคีภัยและความหนาวเย็นในภาคเหนือ
ถูกต้องที่สุดครับ ปรากฏการณ์นี้อาจเป็นรูปแบบปกติของฤดูกาล แต่ความรุนแรงของมันคือสิ่งที่เราต้องจับตาดู และให้ความสำคัญเป็นพิเศษเสมอ
เป็นการสนทนาที่เปิดมุมมองต่อกระดาษพยากรณ์อากาศแผ่นเดียวได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ
ครับ แล้วข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยเป็นเพียงภาพของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเท่านั้น แต่ในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยายังมีข้อมูลอีกมหาศาลเลยนะครับ ทั้งพยากรณ์รายสัปดาห์ รายเดือน หรือข้อมูลเฉพาะทางเพื่อการเกษตรและการบิน สิ่งนี้นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อครับ เอ่อ ทุกวันนี้เราส่วนใหญ่เป็นเพียงผู้รับสารพยากรณ์อากาศแบบวันต่อวัน แต่ถ้าเราเปลี่ยนบทบาทตัวเองจากการเป็นผู้รับสาร มาเป็นผู้ใช้งานข้อมูลอย่างจริงจังขึ้นล่ะครับ ถ้าเกษตรกรใช้ข้อมูลพยากรณ์รายเดือนเพื่อวางแผนการเพาะปลูก ผู้ประกอบการท่องเที่ยวใช้ข้อมูลคลื่นลมระยะยาว เพื่อวางแผนธุรกิจ หรือแม้แต่ตัวเราเองที่ใช้ข้อมูลแนวโน้มสภาพอากาศเพื่อวางแผนชีวิต การตัดสินใจของเราในเรื่องต่างๆ จะมีประสิทธิภาพ และเท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติมากขึ้นขนาดไหนครับ